โลดแล่นอยู่ในยุค 80 ยิงกันสนั่นลั่นเมือง แก๊งข้าต้องใหญ่ที่สุด ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Grand Theft Auto Vice City โย่โคตรคิดถึงเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่กับผมนะครับ KhowDan หอมหวดคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือ GTA Vice City นะครับผม โอ้โห ถือว่าเป็นเกมที่โคตรเก่าเลยทีเดียวนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นเกมในฝันของใครหลายๆคนเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห GTA Vice City โคตรคลาสสิกเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นเกมในฝันของใครหลายๆคนเลยนะครับในวัยอายุเท่าผมนะครับ เกมนี้รู้สึกว่าจะปี2001 โอ้โห โคตรนานนะครับ ปีนี้ปี 2020 แล้วนะครับ 2001 โอ้โห นานจัดเลยทีเดียวนะครับ ผมจำได้เลยว่าตอนนั้นนี่ผมน่าจะอยู่ประมาณป.3 นะครับ เลิกเรียนนี่วิ่งไปเล่นร้านเกมเลยทีเดียว คือไปเล่นเกม GTA Vice City นี่แหละ คือก่อนหน้านั้นมันมีเกม GTA ภาค 3 นะครับ ผมก็ได้เล่นนะครับ เดี๋ยวจะว่ากันอีกทีนึง วันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมคิดถึงจังเลยนะ ไหนๆเราก็แบบเป็นแฟน GTA อยู่แล้วนะครับ ก็อยากจะย้อนรอยนะครับ กลับมาเล่น GTA Vice City น้องๆบางคนเนี่ยไม่ทันนะ แต่บางคนก็ทันนะครับผมสำหรับเกม GTA Vice City นะครับสำหรับเถื่อนนะครับผม แต่ตอนนี้มีแท้แล้วครับใน Steam นะครับ โอ้โห ไปกดซื้อกันได้เลยทีเดียว เดี๋ยวนี้นะฮะเรามาย้อนรอย GTA Vice City กันหน่อยแล้วกันนะฮะ เป็นเกมดักแก่นะครับผม Start เกมไป
Tommy Vercetti?
โอ้โห
Shit. Didn't think they'd ever let him out.
สุดยอด
He kept his head down.
ภาพโคตรเรียบผมเชื่อว่าในสมัยก่อนไม่มี
Helped.
ใครอ่าน
I poked my head out of the gutter for one freaking second and Fate shoveled shit in my face.
แน่นอนโอ้โหฉากนี้ ใช่ เลยนะ ฉาก นี้ โอ้โห โคตรเท่เลยอ่ะรู้สึกว่าเมาส์จะเร็วเกินไปนะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับเมาส์นิดหน่อยแล้วกันนะครับ โอ้โห สุดยอด ปั๊บ ปั๊บปั๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งวิ่งหนีผมขอโทษคุณตำรวจ โอ้โห เมาส์ค่อนข้างเร็ว โอ้ยวิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อนโอ้ยมีเกาะด้วย มับมับ <laughs> ติดดาวอยู่2ดาว โอ้ย โอ้โห กดสุดลดดาว เดี๋ยวนี้นะครับผมจะพามาย้อนรอยกันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับเกม GTA Vice City นะครับเป็นเกมเก่าๆในยุคโอ้โหนานมากๆเลยนะครับย้อนกลับไปเมื่อปี 2001 โอ้โหนานมากนะครับเกมนี้นะครับเนื้อหาเป็นเกมอยู่ในยุค 80 นะครับเป็นแบบ วัยรุ่น 80 อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมอไซค์ ขโมยมอไซค์ก่อนนะ ปิดเพลงกันฮะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> ติดลิขสิทธิ์แน่นอนนะครับถ้าไม่ปิดเพลงนะครับผมอันดับแรกนะครับเรามาดูกันที่กราฟิกก่อนเลยฮะ <laughs> กราฟิกเนี่ยแบบว่าโอ้โหย้อนกลับไปเมื่อ 10 กว่าปีก่อนนะครับคอมพิวเตอร์ในสมัยนั้นเนี่ยไม่ได้แรงเหมือนสมัยนี้นะครับผมมีคอมพิวเตอร์เนี่ยคอมผมนี่กากมากนะครับขนาดเล่นเกม GTA Vice City เนี่ยกระตุกอะเชื่อไหมเดี๋ยวนี้เนี่ยผมจะพามาย้อนรอย GTA กันแล้วกันนะครับคือแบบเหมือนตอนเด็กๆเล่นเลยนะฮะคือการใช้สูตรนะครับคือปกติเนี่ยจะเล่นตามเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นกันหรอกจริงๆแล้วนะครับตอนวัยเด็กนะครับจะเล่นวิ่งไปวิ่งมาต่อยคนต่อยคนไปต่อยคนมาอยู่นั่นแหละและไม่พ้นการใช้สูตรแน่นอนนะครับและสูตรเนี่ยโอ้โหเขียนกันเต็มหน้ากระดาษ A4 เลยแล้วก็วิ่งไปร้านเกมเอาสูตรไปด้วยแล้วก็ไปกดตามสูตรนะครับผมทบทวนความจำสักหน่อยแล้วกันนะครับว่าผมจำสูตรอะไรได้บ้างนะครับผมจำสูตรรถถังได้นะครับ PANZER นะครับวิธีการใส่สูตรนะครับก็ไม่ยากเลยแค่พิมพ์เข้าไปเองนะครับเป็นตัวหนังสือ PANZER นี่รถถังมาแล้วเมื่อเรากดสูตรติดนะครับก็จะมีรถถังออกมานะครับว่าแล้วก็ไปดูสูตรกันหน่อยแล้วกัน เข้ามาที่สูตรเกม GTA มันจะมีแบ่งประเภทสูตรนะครับเป็นประเภทอาวุธนะครับแล้วก็ประเภทสูตรชีวิตแล้วก็อากาศรถเลิศอะไรก็ว่ากันไปนะฮะเรามาดูที่โหมดอาวุธก่อนแล้วกันนะครับโหมดอาวุธก็จะมีโอ้โหพิมพ์โคตรยาวคือถ้าใช้หัวจำเนี่ยคือจำไม่ได้แน่นอนนะครับก็เลยต้องจดใส่กระดาษ A4 แล้ววิ่งไปร้านเกมนะครับผมถ้ากดสูตรนี้เข้าไปแล้วนะครับทุกคนเนี่ยในเมืองเนี่ยจะมีอาวุธครบมือนะครับผม Nutter Tool NUTTER TOOLS อันนี้นะครับจะเป็นอาวุธอันนี้ผมใช้บ่อยเลยนะครับจะได้อาวุธหนักครบมือนะครับผมอันนี้ผมใช้บ่อยนะครับเพราะว่าสมัยก่อนผมกดใช้สูตรเนี้ยจนผมจำได้เลยนะครับเชื่อไหมว่าทุกวันนี้ผมยังเอาสูตรเนี้ยมาตั้งเป็นชื่ออีเมลผมเลยมาดูสูตรชีวิตครับอันนี้เป็นสูตรของชีวิตถ้าเรากดสูตรข้างบนนี้ไปเนี่ยเราจะได้เกาะเต็มนะครับสมมติว่าเราเลือดน้อยๆนะครับแล้วก็กดสูตรนี้ไปนะครับแอสไพรินนะครับผมเป็นชื่อยาเลยนะครับเราจะได้พลังชีวิตเนี่ยเต็มเปี่ยมเลยทีเดียวนะครับใครเบื่อวิ่งไปวิ่งมาไม่มีใครเล่นด้วยนะครับกดเพิ่มดาวไปได้นะฮะการเพิ่มดาวนี่ก็เหมือนการแบบทำผิดกฎหมายนะครับถ้าเราทำผิดกฎหมายเราก็จะติดดาวถ้าเราติดดาวเยอะๆเนี่ยก็คือเราผิดกฎหมายร้ายแรงนะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับมีสูตรให้กดลดดาวด้วยนะครับผมสูตรข้างล่างนี่เองนะครับกดลดดาวนะครับเหมือนที่ผมกดไปเมื่อตอนแรกนะครับความสนุกไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นครับเหมือนเป็นพระเจ้านะครับสามารถสั่งอากาศฟ้าฝนได้ด้วยนะครับอยากจะได้ฝนตกอากาศแจ่มใสอะไรเมฆครึ้มๆวันนี้ร้อนจังอยากจะได้ฝนตกนะครับกดสูตรฝนตกฝนก็ตกลงมาเลยนะครับโอ้โหอันนี้เป็นสูตรเกี่ยวกับรถนะครับคือสามารถจะทำให้รถเนี่ยมีความสามารถพิเศษได้นั่นก็คือแบบรถบินได้รถเหาะได้อะไรแบบเนี้ยที่ผมชอบใช้ก็คือสูตรรถลอยน้ำนะครับซีเวคือทางบนทะเลนะครับผม <laughs> รถลอยน้ำผมชอบมากเลยอันนี้นะครับรถบินได้นี่ผมก็เคยใช้นะครับสนุกมากเลยและที่สำคัญนะครับมันมีสูตรทำให้สาวๆเนี่ยชอบเราได้คือแบบว่าเราวิ่งไปพอผู้หญิงเห็นเราผู้หญิงจะวิ่งตามกันเว้ยวิ่ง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 ตามกันพอวิ่งตามกันเยอะๆเนี่ยถ้าเกิดสมมติเรามีมอไซค์ใช่ไหมเราก็เอามอไซค์มาผู้หญิงมันจะต่อยกันเว้ยต่อยกันแย่งซ้อนมอไซค์เราโคตรสนุกสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับรู้สึกว่าจะมีเยอะกว่านี้อีกนะเนี่ยมาเดี๋ยวลองใส่สูตรแรกกันครับอันดับแรกเราต้องมีอาวุธครบมือก่อนนะครับจัดไป ผมจำได้ส่วนนี้ผมจำได้ NUTTERTOOLS นี่ อาวุธครบมือนะครับ ได้ sniper มาด้วยนะครับ เห็นสาวๆพวกนี้ไหมครับผมเกิดเราเนี่ยขับรถไปจอดข้างๆสาวๆแล้วเราก็บีบแตรปิ๊มๆนะครับ พอสาวๆขึ้นรถนะครับ เราก็ไปจอดในพุ่มไม้นะครับ จากนั้นรถมันก็จะขย่มอิดแอดอิดแอดอิดแอด <laughs> รถถังที่ผมกดไว้ตะกี้หายไปไหนแล้ว ใช้สูตรรถถังนะครับ ป่วนเมืองกันก่อนดีกว่านะครับ PANZER โอ้อยู่ดีนี่เอง โอ้ยสูตรรถถัง โอ้โห ติดดาว <laughs> ติดดาว2ดาวนะครับ รถถังนี่มีความสามารถพิเศษคือมันเป็นยานเกราะนะครับ คือลูกกระสุนปืนเนี่ยจะไม่สามารถยิงเข้ามาในรถถังได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ เวลาขับไปชนรถของคนอื่นเนี่ย รถคนอื่นจะระเบิดด้วยนะครับ โอ้โหโคตรสุดยอด เอาละฮะ มาถึงน้ำนะครับ ทีนี้เราจะกดสูตรรถลอยน้ำนะครับ แล้วทีนี้รถถังเราจะลอยน้ำได้นะครับ PAWAYS โอ้โห ซีเวนะครับ ทางบนทะเล ลอยน้ำ รถถังลอยน้ำ โอ้ย ทำได้ยังไงเนี่ย แม้กระทั่งเรือนะครับ เราก็สามารถชนให้ระเบิดได้นะครับ ไม่ใช่รถอย่างเดียวนะครับ โอ้ ALONE เรียบร้อย ตอนนี้นะครับ เราก็หลุดพ้นทุกข้อกล่าวหานะครับ ไม่มีคดีติดตัวแล้วนะครับผม ผมลืมบอกไปนะครับสำหรับภาคนี้นะครับ ว่ายน้ำไม่ได้ ว่ายน้ำไม่เป็นนะครับผม อีกสักพักก็จะ เรียบร้อยว่ายน้ำไม่ได้นะครับสำหรับภาคนี้ว่ายน้ำไม่ได้นะครับผม GTA Vice City นะครับเป็นอันรู้กันนะครับจะวิ่งบนน้ำหรือว่าจะไปไหนก็ได้ครับแต่อย่าพยายามตกน้ำนะครับไม่งั้นตายแน่นอนเลยนะครับต่อไปให้เรามาลองสูตรสภาพอากาศกันบ้างแล้วกันนะครับคือเราจะต้อง feel นี่แบบว่าเป็นเหมือนแบบเป็นพระเจ้าเลยนะครับผมเอาอะไรดีเอาฝนตกหนักไหมฝนตกหนักภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงเวลากลางคืนนะครับเป็นช่วงเวลากลางคืนจะเห็นได้ว่าฝนไม่ตกนะครับมาฝนตกหนักใช่ไหม CATSANDDOGS โอ้โห สุดยอด ที่นี่ครับ เมืองของเรานะครับ Los Santos City นะครับฝนก็จะตกนะครับ เปรียบเสมือนเราเป็นพระเจ้านะครับ ที่จะสั่งฟ้าสั่งฝนได้นะครับ เมื่อเราเบื่อฝนตกเราอยากจะได้อากาศหนาวๆหมอกจัดๆนะครับ แล้วก็กดสูตรหมอกจัดไปเลยนะฮะ CANTSEEATHNING โอ้โห ใครมีเสื้อกันหนาวบ้าง ผมหนาว <laughs> หมอกลงจัดเลยครับตอนนี้ เปรียบเสมือนดังเป็นพระเจ้านะครับผม อยากจะได้สภาพอากาศแบบไหนเราก็สามารถที่จะทำแบบนั้นได้เลยนะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบหมอกจัดมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ชอบอากาศแจ่มใสดีกว่า เอาอากาศแจ่มใสนะครับ A L O V L Y D A Y เฮ้ย กดไม่ติด <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ Lovely Day A L O V E L Y D A Y ตอนนี้เราก็กลับมาอากาศแจ่มใสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สูตรต่อไปที่เราจะเล่นเป็นตัวอะไรดี <laughs> เปลี่ยนตัวเป็นดิก <laughs> เปลี่ยนตัวเป็นดิกอันนี้น่าสนใจน่าสนใจ ตัวละครดิกคืออะไรวะ คงไม่ใช่ดิกแบบนั้นหรอก ผมคิดว่านะ เปลี่ยนเป็นตัวละครดิก W E L O V E V Love Out Dick O U R D I C K ตัวละครดิก ใครคือดิกวะเนี่ยเฮ้ย ตอนนี้ผมก็เป็นตัวละครดิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> ใครคือดิกวะเนี่ย มองหน้าได้ไหม อยากเห็นหน้า โอ้โห มองไม่ได้นะครับ เปลี่ยนสูตรกันดีกว่า โปรแกรมเมอร์ ตัวละครแขนขาลีบ มันเกี่ยวอะไรโปรแกรมเมอร์วะ เดี๋ยวเรามาลองสูตรตัวละครแขนขาลีบนะครับ โปรแกรมเมอร์นั่นเองนะครับ P R O G R A M M E R เพื่อ สูตรนี้มีไว้เพื่ออะไร มันจะมีสูตรสูตรหนึ่งที่ผมโคตรชอบมากเลยนั่นก็คือทุกคนบ้าคลั่งนะครับผม โดยการพิมพ์สูตร fight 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 นั่นเองนะครับทำให้ทุกคนในเมืองอ่ะบ้าคลั่งนะครับ จะต่อยกันเองแบบบุกบักบุกบัก มันจะดูวุ่นวายมากๆเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูฮะ เดี๋ยวเรามาดู F I G H T F I G H T F I G H T สูตรติดแล้วนะครับ เตรียมครับ เตรียม สูตรติดไปเนี่ย ตอนนั้นทำไมเดินเหมือนเมาวะนะฮะ เอาละครับ ทุกคนเริ่ม <laughs> เอาละครับทุกคน สูตรเริ่มเห็นผลครับ เอาผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยว ทุกคนเริ่มต่อยกันครับ ทุกคนเริ่มต่อยกันฮะ ใส่เดียว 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 เอาโอ้โห ใส่เดียว เจ๊คนนี้ใส่เดียวกับ เจ๊คนนี้ใส่เดียวกับผู้ชาย โอ้ย โอ้โห โอ้โห เราก็วิ่งเก็บเงินอย่างเดียวครับ จังหวะนี้ <laughs> วิ่งเก็บเงินครับ เป็นวิธีหาเงินเรียกว่าได้ว่าทำนาบนหลังคนนะครับผม ต่อยกับหมอด้วย หมอก็พยายามที่จะปั๊มนะครับผม <laughs> ไอ้ลุงนี้ไปต่อยหมอเฉยเลย สูตรต่อไปที่เราจะเล่นก็คือ on speed เอาสูตรนี้ดีกว่า ทุกอย่างเร็ว มาดูครับ on speed O N S P E E D <laughs> โคตรเร็วโคตรเร็ว โอ้โอ้ วิ่งเร็ว เร็วจัดเร็วจัด จ็อกกิ้งไปเนี่ยจ็อกกิ้งไปเนี่ยโอ้โหลุงกระทืบผู้หญิงตอนนี้ทุกอย่างเร็วนะครับรวมทั้งตัวผมก็เร็วไปด้วยนะครับวิ่งโคตรเร็วมันมีสูตรหนึ่งนี่หว่าที่ผมเพิ่งนึกออกนะครับสูตรรถระเบิดนะครับ Big Bang นะฮะถ้าเรากดสูตรนี้นะครับรถจะระเบิดทั้งเมืองเลยนะครับผม B I G B A N G โอ้ยโอ้ยโอ้ยลุง มันเร็วเร็วเกินมันเร็วเกิน ไอ้ลุงวิ่งหนีไปแล้ว โอ้ย ตำรวจจับด้วยความรวดเร็วนะครับโอ้ยโอ้โหเห็นไอ้แท่นนี้แล้วนึกขึ้นได้เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูอย่างหนึ่งนะครับ เป็นการ เล่นท่าแล้วได้ตังค์ด้วยนะครับต้องกลับไปตั้งหลักไกลๆก่อนมันจะโชว์ภาพที่โคตรสวยงามนะครับพร้อมกันหรือยังครับทุกคน ไป ว้าวโอ้โห โคตรเท่ โคตรเท่ โอ้โหได้ตังค์100อย่าเบียดสิ เอ เปิดทั้งหมด4ประตู โอ้โห ดี ไปวิ่ง โอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย วิ่ง วิ่ง โอ้ยโอ้ย วิ่งวิ่งมียาอยู่ตรงนั้นมียาตรงนั้นคือ โอ้ เอาละครับผมสำหรับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยใจร้อนเหลือเกินจริงๆเลยชาวเมืองเนี่ยเอาละครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ GTA Vice City นะครับถือว่าเป็นการเจนี้มันยังไงนะเจเนี้ยถือว่าเป็นการย้อนรอยแล้วกันนะครับคิดถึงมากๆเลยนะสำหรับเกมนี้นะครับวันนี้ก็ได้กลับมาเล่นนะครับรู้สึกว่าความมันเนี่ยไม่ต่างจากเมื่อตอนเป็นเด็กเลยนะครับผมเชื่อว่าใครๆก็เคยเล่นนะครับสำหรับน้องที่ไม่เคยเล่นนะครับก็ไปลองไปหาดูเล่นดูได้นะครับใน Steam นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมสำหรับเกม Grand Theft Auto Vice City นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมกดสูตรเยอะแยะมากมายนะครับสูตรมีค่อนข้างเยอะนะครับผมไม่สามารถที่จะกดให้ดูทั้งหมดได้นะครับเพราะว่าสูตรมันค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับเยอะมากๆเลย ถ้าทุกคนชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับให้พี่ด้วยนะฮะเวลาที่ผมลงคลิปใหม่เนี่ยมันจะแจ้งขึ้นเตือนแล้วทุกคนจะได้ดูเป็นคนแรกเลยทีเดียวนะครับผมใกล้จะถึงหมื่นแล้วฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆน้องๆปู่ย่าตายายดูด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับ GTA Roleplay part ต่อไปนะครับผมอดใจรอนิดนึงนะครับผมกำลังตัดต่ออยู่นะครับพี่จะได้รถคืนหรือไม่อย่างไรยังไงก็อย่าลืมติดตามชมด้วยแล้วกันครับผมสำหรับวันนี้ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับสุขภาพเฮ้แล้วเจอกันบ๊ายบาย